ตีแล้วค่ะ ได้เวลา 17 นาฬิกาจุด 00 น. นะคะเนาะ ก็คือว่าล่ะค่ะ ทางอุโบสถเพิ่นก็ได้ลั่นระฆังเนาะค่ะเนาะ เป็นเวลา 17 นาฬิกาจุด 00 น. มาเบิ่งบรรยากาศ บ่เป็นตาย้านจ้ะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้เขาเจ้าก็เป็นวันแดง เป็นเทศกาลจุดธูปจุดเทียนรำลึกถึงบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะค่ะเนาะ มันเป็นประเพณีของเขาเนาะค่ะเนาะ แล้วพอช่วงถึงบ่าย 2 โมงถึง 18 นาฬิกาจุด 00 น. ประเทศสวีเดนเนาะพี่น้อง เขาเจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 3 ล้านท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดเลิฟ กดไลค์ให้สาวไทยด้วยเด้อจ้ะเด้อ เห็นว่าบ่สำคัญก็สำคัญนะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้อ่าน ท่านผู้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ทางอิหยังก็ kyrkan โบสถ์เพิ่นก็สิมีการฟรี coffee นะคะ แจก coffee ฟรีค่ะ กันหนาว แต่มื้อนี้หนาวมากค่ะ ติดลบ อากาศติดลบมื้อนี้ ทีนี้พี่น้องจ๋า ช่วงกลางเว็นสาวไทยก็มาแล้วรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กับสามี แต่นี่ยามมื้อแลงอยากให้เอาบรรยากาศยามมื้อแลงให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งเนาะพี่น้องจ๋า นี่ ทางพู้นที่เห็นอยู่หน้าโบสถ์ไกลๆ พู้นอยู่ปลายมือสาวไทยนี่ก็คือเป็นกาแฟค่ะ กาแฟเขาเจ้าให้กาแฟฟรีเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดหนาว รู้สึกหนาวก็ไปเอากาแฟคลายหนาวอยู่หั้นได้เนาะค่ะเนาะ ฟรีค่ะ ทางโบสถ์เพิ่นให้ฟรี นี่ค่ะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศรอบๆ โบสถ์ รอบๆ ป่าช้าเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีบ้านเมืองล้อมรอบค่ะ ตายแล้วไปที่ไหนวะติพี่น้อง มานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ตายแล้วมาที่นี่จ้า ทุกท่าน ทุกศพ ทุกร่าง ทุกลมหายใจนะคะ จะมาหยุดอยู่ที่นี่นะคะเนาะ ผู้ใดตายว่าไปแล้วไปที่ชอบที่ชอบ หม่องนี้ก็บ่ได้ชอบจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ก็ต้องมาเนาะค่ะเนาะ เพราะอันที่เพิ่นจัดสรรให้เนาะค่ะเนาะ บ้านหลังสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ ตายแล้วไปไหน ตุยแล้วไปไหน ตุยแล้วก็มานี่จ้า ตุยแล้วมาที่นี่นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวสาวไทยก็สิพาย่างได้สักพักหนึ่ง ย่างโดนบ่ได้พี่น้อง หนาวแฮง หนาว เบิดเมืองทางหนาว หนาวหลาย มันก็บ่ทันได้มืดปานใดเนาะค่ะเนาะ แต่ก็พอสิได้มองเห็นแสงเทียนเนาะค่ะเนาะ สิได้มองเห็นแสงเทียนนิดหน่อย แต่สาวไทยสิมาปีกทางพี้เนาะ ปีกทางที่มามื้อเช้านี้กับอันพระสวามีพี่น้องจ๋า ตุยแล้วมาที่ไหน มาที่นี่จ้ะ บาง เขาเจ้าก็จะมาจุดเทียน เทียนนี่ก็บ่แม่นว่าจุดแล้วดับ เบิดดับไวคือจั่งบ้านเราเนาะค่ะเนาะ ราคาเทียนก็คือจั่งบอกไว้พี่น้องจ๋า เริ่มต้นตั้งแต่ 20 โครนขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ ได้ตั้งแต่ 8 ถึง 60 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นเนาะค่ะเนาะ เทียนก็สิเป็นลักษณะเป็นขวดโหลขวดแก้ว เป็นคือกระบอกเทียนทางใน ใส่เทียนก็สิจุดไปพี่น้อง อันถ้ามันบ่ลม ถ้าบ่ฝนบ่ลม ถ้าบ่ขวมก็สิบ่ดับเนาะค่ะ เทียนนี้เทียนไม่ดับเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋า มาผิดช่องแล้ว ญาติพี่น้องเพิ่นก็มา 2 นาทีหยุดนิ่ง ไว้อาลัยจ้า เดี๋ยว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้ง 13 ล้านท่านนะคะ ที่อยู่กับเรานะคะ บรรยากาศสุสานหรือป่าช้าสวีเดนเนาะค่ะเนาะ มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ตุยแล้วไปไหน ตุยแล้วก็มาที่นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ตุยแล้วมานี่จ้า มันไม่ได้น่ากลัวค่ะ มันดูมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทุกแสงเทียน ทุกแสงสว่างริบหรี่อยู่นี้คือแสงวิญญาณ เหมือนคล้ายๆกับว่าส่งวิญญาณขึ้นสวรรค์เนาะค่ะเนาะ และรำลึกถึงญาติหรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คุณปวริศรเอ่ย สวัสดีจ้า ท่านที่เข้ามาแล้วก็ทักทายกัน สวัสดีกันเด้อพี่น้องจ๋า ทักทายกันด้วยความสุภาพนะคะ แฟนผมน่ารัก สวัสดีค่ะ บรรยากาศเย็นมาก วันนี้ติดลบ บ่ได้เบิ่งว่าลบเท่าใด แต่ก็หนาวใช้ได้เหมือนกันพี่น้องจ๋า หนาวใช้ได้ หนาวใช้ได้